สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาโอนกรรมสิทธิ์คอนโดที่กรมที่ดิน ในเคสนี้กิ๊กมีความรู้นำมาฝากกันค่ะ ผู้ซื้อเป็นชาวต่างชาติมอบอำนาจให้เพื่อนคนไทยมาดำเนินการโอนให้ที่กรุงเทพค่ะ ซึ่งผู้ซื้ออยู่จังหวัดภูเก็ต ในการจ่ายเงินนั้นโดยปกติเราทำเป็นแคชเชียร์เช็ค แต่ในกรณีทำเช็คข้ามจังหวัด ควรทำเป็นดราฟต์เท่านั้นค่ะ เพราะถ้าเป็นแคชเชียร์เช็คแล้วผู้รับเงินขึ้นเงินข้ามจังหวัด ผู้รับเงินต้องเสียค่าธรรมเนียมในการขึ้นแคชเชียร์เช็คข้ามจังหวัด 0.1% นะคะ หรือว่าคิดง่ายๆก็คือล้านละ 1,000 ยกตัวอย่างในเคสของกิ๊กวันนี้ ผู้ซื้อทำแคชเชียร์เช็คมาจากจังหวัดภูเก็ต เพื่อมาโอนคอนโดที่กรุงเทพ ทำให้ผู้ขายซึ่งเป็นผู้รับเงินแล้วก็ต้องขึ้นเงินที่กรุงเทพ เสียค่าธรรมเนียมไปประมาณ 5,000 กว่าบาท แต่ถ้าเป็นดราฟต์และผู้รับเงินขึ้นเงินข้ามจังหวัด ผู้รับเงินนั้นจะไม่เสียค่าธรรมเนียมใดๆ แต่ค่าธรรมเนียมจะตกไปอยู่กับผู้ที่ทำดราฟต์ตั้งแต่ต้นแล้ว กิ๊กสรุปให้นะคะ ถ้าโอนกรรมสิทธิ์และทำเช็คในจังหวัดเดียวกัน ให้ทำเป็นแคชเชียร์เช็ค แต่ถ้าโอนกรรมสิทธิ์และทำเช็คมาจากคนละจังหวัดให้ทำเป็นดราฟต์ กิ๊กและทีมงานหวังว่าความรู้นี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่าน ขอบคุณค่ะ